ถุยน้ำลายรดฟ้านะครับ เสร็จแล้วน้ำลายก็ตกลงมาที่ตัวเองนะครับ เพราะ Elon Musk เนี่ยได้โดน แฟนๆนะครับ Bitcoin เนี่ย กล่าวหานะครับว่าเขาเป็นนักปั่นราคาตัวยงเลยทีเดียวนะครับ Elon Musk แก้ไขอย่างไรนะครับ ต่อสถานการณ์นี้ เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับ ใครเป็น เอฟ ซี เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีหรือ Bitcoin เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาสู่ประเด็นเกี่ยวกับ Elon Musk นะครับ Elon Musk ก็ได้ถุยน้ำลายรดฟ้านะครับแล้วน้ำลายก็ตกลงมาหาตัวเองนะครับ เนื่องจาก Elon Musk ในเมื่อวานเนี่ยก็ได้ออกมาทวิตนะครับ เป็น ภาพนะครับ ลงในทวิตเตอร์เป็นภาพคู่รักนะครับ แล้วก็ ทาง ผู้ชายนะครับ ก็เห็นหน้า แฟนตัวเองนะครับ ผลปรากฏว่าตอนเวลาที่กำลังเห็นหน้าแฟนตัวเองนะครับ ก็เห็นกระดานเทรดนะครับ หรือราคา Bitcoin ที่มันร่วงลงไปนะครับ ก็เป็นการ ล้อเลียนนะครับ เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ และข่าวนี้เองนะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างกระแสนะครับ ที่ Elon Musk เนี่ยสร้างกระแสทำให้เม่าต่างๆเนี่ยเกลียดชัง Elon Musk นะครับ เนื่องจากราคา Bitcoin มันตกลงนะครับ เพราะการ ปั่นกระแสของ Elon Musk เท่านั้นเองนะครับ และในการกระทำของ Elon Musk นี้นะครับทำให้เกิด side effect นะครับ มีสองฝ่ายด้วยกันนะครับ ฝ่ายที่ชอบและไม่ชอบนะครับ ฝ่ายที่ชอบหรือเข้าข้างกับ Elon Musk นะครับ ก็มีทวิตท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ มิสเตอร์ Y นะครับ มิสเตอร์ Y เนี่ยเขาก็ได้โพสต์นะครับ สนับสนุน Elon Musk นะครับ แต่ต่อต้านความโกรธแค้นของชุมชนของ Bitcoin ด้วยนะครับ คือปกป้อง Elon Musk นั่นเองนะครับ แล้วก็ทาง ทวิตเกี่ยวกับแฟนๆของ Bitcoin นะครับ มักจะออกกล่าวว่าราคา Bitcoin ไม่ถูกสามารถปั่นได้เลยนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ พวกเขาเนี่ยก็กล่าวหาว่ามัสก์เนี่ยทำให้ราคานะครับ ของ Bitcoin เนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะครับ ก็คือเหมือนกับการปั่นราคานั่นเอง ดังนั้นมิสเตอร์ Y นะครับก็พยายามที่จะออกมาปกป้อง Elon Musk นั่นเองนะครับนั้นมิสเตอร์ Y เนี่ยออกมาโพสต์โจมตีแฟนๆของ Bitcoin นะครับว่าพวกเขาแซงในระดับสูงสุดเลยนะครับ อันนี้เป็นคำที่แปลมาจากภาษาอังกฤษอีกทีนะครับ และนาย Elon Musk ก็ออกมาแสดงความคิดเห็น ตรงนี้ด้วยนะครับ ในเนื้อความเนี่ยมันบอกว่าอะไรบ้างนะครับ ผมก็อ่านตรงนี้นะครับว่าพวกแฟนๆ Bitcoin มักจะชอบมาเถียงว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะจะมีการปั่นราคา Bitcoin ในขณะเดียวกันก็ออกมาร้องกันระงมเมื่อ Elon Musk ออกมาปั่นราคา Bitcoin ถือว่าเป็นพวกเสแสร้งนะครับระดับสูงสุดจริงๆนะครับ ตรงนี้ข้อความนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ จากข้อความตรงนี้นะครับ ก็ เราก็ต้องมาค่อยๆแปลความหมายกันนะครับ ในข้อความตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าอ่ามันจะมีแฟนบางกลุ่มนะครับ ที่บอกว่า อ่า Elon Musk เนี่ยไม่ได้เป็นตัวที่กำหนดราคาของตลาดคริปโตจริงๆหรอกนะครับ แต่เมื่อ Elon Musk ออกมาทวิตนะครับ ราคาตลาดคริปโตก็เคลื่อนไหว ตามสิ่งที่เขาทวิตออกไปนะครับและพอเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นนะครับกลุ่มที่ เขาบอกว่า Elon Musk นะครับไม่ใช่เป็นคนที่มาควบคุมในตลาดคริปโตหรอกนะครับต่างก็สาปแช่ง Elon Musk กันเป็นแถวเลยเพราะว่า ไม่พอใจนะครับการกระทำของ Elon Musk นั่นเองและก็ไม่เชื่อด้วยนะครับว่า Elon Musk เนี่ย สามารถที่จะ สร้างกระแสนะครับให้ราคา Bitcoin เนี่ยมันขึ้นมันลงได้หรือปั่นราคานั่นเองนะครับแต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับทุกคนก็ต่างออกมาด่า Elon Musk นั่นเองจากสถานการณ์นี้นะครับ Elon Musk ก็ออกมาแก้นะครับเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Twitter นะครับของเขาเนี่ยเป็นรูปการ์ตูน Bitcoin อีกด้วยนะครับแต่ราคาก็ตอบรับน้อยมากๆนะครับในบทความนี้เขาต้องการบอกถึงอะไรนะครับแล้วก็เราจะทำการวิเคราะห์กันทีละประเด็นนะครับอย่างแรกนะครับการขึ้นลงของราคา Bitcoin เป็นเพราะ Elon Musk จริงหรือไม่นะครับและ Elon Musk เป็นตัวแปรได้มากน้อยขนาดไหน ส่วนตัวของผมผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็ไม่เชื่อว่า อ่าจะเป็นไปทั้งหมดนะครับตอนนี้มีข่าวนะครับที่จีนออกมาแบนเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับแล้วก็ทาง รัฐบาลรัสเซียนะครับก็พูดถึง Bitcoin ในแง่ลบนะครับแล้วทำให้ Bitcoin เนี่ยในประเทศโดยเฉพาะโลกของ เผด็จการนะครับหรือคอมมิวนิสต์ต่างๆก็เริ่มที่จะแบน Bitcoin อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยมัน จากธรรมดาที่มันควรจะร่วงอยู่แล้วนะครับเมื่อมันมีข่าวออกมามันก็ร่วงอีกนะครับและ Elon Musk ก็เป็นตัวที่เสริมให้กับชุมชนนะครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือ Bitcoin เพิ่มความเชื่อนะครับเพราะว่าข่าวบางข่าวเนี่ยนะครับมันอยู่ในวงการของคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับคนที่ได้เสพข่าวก่อนนะครับคือคนที่ ใกล้ชิดนะครับกับข่าวพวกโลกของเผด็จการทั้งหลายนะครับแล้วก็ กลุ่มคนที่ได้รับข่าวก่อนเขาก็เตรียมตัวแล้วนะครับที่จะกำหนดราคาของ Bitcoin จริงๆนะครับงั้นส่วนตัวผม ไม่ได้เชื่อทั้งหมดนะครับว่า Elon Musk อาจจะเป็นคนที่ กำหนดราคาในตลาดคริปโตทั้งหมดนะครับ Elon Musk สามารถทำได้จริงๆก็คือ Dogecoin เท่านั้นเองนะครับแต่ว่า เรื่องนี้นะครับมันก็เป็นไปได้ยากมากนะครับเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรแต่ผมเชื่อว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดนะครับเพราะว่า คนที่อยู่ต่างประเทศหรือคนที่เป็นมหาเศรษฐีคนที่ร่ำรวยเนี่ยนะครับเขาก็ มีหูนะครับไว้ ตรวจข่าวต่างๆนะครับของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นโลกของคอมมิวนิสต์โลกของอะไรต่างๆเกี่ยวกับวงการคริปโตได้เร็วกว่าเรานะครับนั้น Elon Musk ก็ได้รับสารตรงนั้นมาอีกทีนะครับแล้วก็เตือน นะครับสำหรับนักลงทุนนะครับที่จะ เตรียมตัวนะครับเพื่อจะรับมือกับสถานการณ์ของ Bitcoin นะครับงั้นถ้าเกิดพูดได้ เต็มร้อยนะครับ ในประเด็นที่สองคือ Elon Musk เนี่ยนะครับ ตั้งใจหรือเปล่านะครับ ที่จะทำลาย ราคา Bitcoin นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ เพราะตอนนี้นะครับ Elon Musk ก็ไม่ได้ออกมาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะทิ้ง Bitcoin นะครับ ให้บริษัท Tesla เนี่ยเลิกชำระ Bitcoin นะครับ เพียงแต่สต็อกเราค้างเอาไว้นะครับ เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังเป็นการทำกำไรระยะยาวของบริษัท Tesla ได้อยู่นะครับ นั้นเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราควรจะวิเคราะห์กันหรือดูมุมมองหลายประเด็นนะครับ แล้วส่วนที่สามนะครับ ราคาของ Bitcoin ในอนาคตนะครับ และไซเคิลนะครับ หรือวัฏจักรของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นไปตามธรรมดาอยู่แล้วนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ และคนบางกลุ่มนะครับ ที่เป็นสายแบบว่ามีเงินทุนมหาศาลอย่างพวกวาฬอย่างเงี้ยนะครับ มีการเคลื่อนย้ายบัญชีต่างๆเนี่ยในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นเกมของเขานะครับ เกมของคนรวยนะครับ ที่จะพยายามที่จะทำให้ราคาตลาดในคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็จะทุบราคาตลาดเพื่อจะเข้าซื้อในราคาที่ถูกที่สุดนะครับ นั้นแมงเม่าผมบอกเลยตายอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดใครที่ ที่ติดดอยนะครับ เราก็แก้ดอยไม่ได้เพราะมันขาดทุนเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในระหว่างที่ สามารถที่จะแก้ดอยตรงนี้ได้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้แก้ไปก่อนนะครับ แล้วก็หันไปเล่นเหรียญตัวอื่นนะครับ ยอดนิยมนะครับ ที่ผมพูดไว้หลายคลิปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ข้อความวันนี้เป็นประโยชน์กับท่านหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เราเป็นกำลังใจให้กับช่องเรามากยิ่งขึ้นนะครับ กดปุ่มติดตาม เรามี สี่ ช่องทางด้วยกันคือ Blockdit Facebook YouTube และ ไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อว่า Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้ในนั้นก็จะมีข่าวนะครับ จากหลายสำนักเลย แล้วก็มีข้อมูลนะครับ การซื้อขายของเหรียญแต่ละเหรียญในแต่ละวันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะลาไปก่อน แต่ก่อนจะลาจากกัน เราจะทิ้งลิงก์ตรงนี้นะครับ ที่เกี่ยวกับ กลุ่มของ Cryptocurrency Community นะครับ ไว้ที่แถบชุมชนหรือใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปหากันได้เลย ถ้าหาไม่เจอก็เข้ามาทักเราได้จากช่องทางสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ